ขอบคุณพระองค์ที่เราได้มาถึงฟื้นฟูยามเช้าเล่มใหม่ หัวข้อทั่วไปของหนังสือเล่มนี้ก็คือการอธิษฐานแห่งยุคสมัย ข้าพเจ้าเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นมาจากอำนาจสิทธิ์ขาดขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ให้เรามาแสวงหาข่าวสารตอนนี้ ต่อจากเล่มที่แล้วซึ่งกล่าวถึงการที่เราจะเป็นหนึ่งกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในการเคลื่อนไหวของพระองค์ ในการที่เราจะมีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเราสามารถกระทำได้ด้วยสามทางด้วยกัน อย่างแรกก็คือเราตัวของเราเองอาจจะออกไปเคลื่อนไหวกับพระองค์ตามที่ต่างๆที่พระองค์ทรงใช้เราไป อย่างที่สองคือหากเราไปไม่ได้ เราก็ยังสามารถมีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวของพระเจ้าได้ ด้วยการมอบถวายทรัพย์สินเงินทองของเรา อย่างที่สามซึ่งก็เป็นอย่างที่สำคัญที่สุดในการที่จะมีส่วนร่วมในการเคลื่อนไหวของพระเจ้า ก็คือการอธิษฐานของเราพี่น้องทั้งหลาย หากเราอยากจะมีส่วนร่วม ในการเคลื่อนไหวของพระเจ้า อยากจะเป็นหนึ่งกับพระองค์ การอธิษฐานก็เป็นสิ่งที่เราจะขาดเสียไม่ได้ พี่น้องลีเคยกล่าวเอาไว้ว่า พระเจ้าทรงมีหลักการอยู่อย่างหนึ่งที่คอยกำกับการงานและการเคลื่อนไหวของพระองค์ หลักการของพระเจ้าก็คือว่าพระองค์จะไม่ทรงทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จลุล่วง พระองค์จะไม่ทรงทำให้ความปรารถนาของพระองค์สำเร็จลุล่วง จนกว่าพลไพร่ของพระองค์ที่อยู่บนแผ่นดินโลกจะเห็นด้วยกับพระองค์ นั่นหมายความว่าแม้พระเจ้าจะทรงมีน้ำพระทัยของพระองค์อยู่ แต่พระองค์ก็ทรงรอคอยจนกว่าพลไพร่ของพระองค์ที่อยู่บนแผ่นดินโลก จะ ทูลต่อพระองค์จะอธิษฐานต่อพระองค์ให้พระองค์ทำให้ น้ำพระทัยของพระองค์นั้นสำเร็จลุล่วง พระองค์จึงจะทรงลงมือกระทำ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการอธิษฐานของเรานั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งยวดในการเคลื่อนไหวของพระเจ้า ข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ในท่ามกลางการฟื้นฟูก็มีอยู่มากมาย พี่น้องลีเคยบอกเอาไว้ว่าการฟื้นฟูของพระองค์ไปสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ นั่นเป็นเพราะพี่น้องของเราได้มีการอธิษฐานเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการอธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ตามข้อพระคัมภีร์สามข้อด้วยกัน ได้แก่ยะสยาห์บทที่ สี่สิบห้า ข้อ สิบเอ็ด ซึ่งพระองค์ทรงบอกให้พวกเราทูลต่อพระองค์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนตัวของเหล่าบุตรของพระองค์ และให้เราบัญชาพระองค์เกี่ยวกับการงานแห่ง พระหัตถ์ของพระองค์ อีกแห่งหนึ่งก็คือยะสยาบทที่หกสิบสองข้อหกถึงข้อเจ็ดในข้อนั้นพระองค์บอกว่าพระองค์ได้ทรงตั้งยามไว้บนกำแพงกรุงเยรูซาเล็มยามเหล่านี้ทำหน้าที่ ส่งเสียงร้องเตือนพระยะโฮวาทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ปล่อยให้พระองค์อยู่อย่างเงียบสงบจนกว่าพระองค์จะทรงก่อตั้งกรุงเยรูซาเล็มและทำให้กรุงเยรูซาเล็มนั้นกลายเป็นที่สรรเสริญบนแผ่นดินโลกเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในข้อนี้ก็พูดถึงการที่เราจะต้อง ไม่เงียบเสียงต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าจนกว่าพระองค์จะสามารถก่อตั้งพยานของพระองค์ขึ้นมาได้ในการเคลื่อนไหวของพระองค์อีกแห่งหนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของพระองค์ในประเทศอเมริกาก็คือยะเอสเคลบทที่สามสิบหกข้อสามสิบเจ็ด ในที่นั้น พระยะโฮวาเจ้าตรัสว่า พระองค์ จะรับคำวิงวอนจากบรรดาวงวานอิสราเอลให้กระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อเขานั่นก็คือพระองค์จะทรงเพิ่มพูนจำนวนคนให้แก่พวกเขาดุจฝูงแกะ พี่น้องทั้งหลายทั้งหมดนี้ได้ชี้ให้เราเห็นว่าในการที่พระเจ้าจะทรงทำการงานตามน้ำพระทัยของพระองค์นั้นเราจำเป็นที่จะต้องอธิษฐานต่อพระองค์แต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าการอธิษฐานของเรานั้น ไม่ใช่ว่าเราอธิษฐานยังไงก็ได้แล้วพระเจ้าก็ทรงเคลื่อนไหว เราจะต้องมองเห็นอย่างในข่าวสารตอนนี้ตอนที่หนึ่งเนี่ยว่าการอธิษฐานของเราจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายที่เป็นศูนย์กลาง และเป้าหมายที่เป็นศูนย์กลางของการอธิษฐานก็คือ เราต้องอธิษฐานเพื่อให้พระเจ้าจะทรงได้มาซึ่งคริสตจักรที่มีสง่าราศี คำว่าคริสตจักรที่มีสง่าราศีก็หมายถึงคริสตจักรที่อยู่ในความเที่ยงแท้แห่งพระกายของพระคริสต์ ก็คือกลุ่มชนแห่งมนุษย์พระเจ้า ที่เป็นหนึ่งกับพระองค์อย่างสิ้นเชิง มีความต้องการที่เป็นหนึ่งกับพระเจ้ามีความปรารถนาที่เป็นหนึ่งกับพระเจ้านั่นคือเป้าหมายที่พระเจ้าทรงประสงค์คริสตจักรที่มีสง่าราศีนี้ต้องเป็นคริสตจักรที่เป็นหนึ่งกับพระเจ้ากระทั่งสำแดงพระเจ้าออกมาอย่างสิ้นเชิงในฐานะความบริบูรณ์ของพระองค์ หากเรามีสิ่งนี้เป็นเป้าหมายศูนย์กลางแห่งการอธิษฐานพระเจ้าก็ไม่เพียงแต่สดับฟังคำอธิษฐานแต่ว่าคำอธิษฐานเช่นนี้ก็จะเป็น หนทางที่จะทำให้พระองค์สามารถเคลื่อนไหวบนแผ่นดินโลกได้ด้วย ในเลขโรมันที่หนึ่งนี้มีประเด็นที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือว่า หากเราอยากจะอธิษฐานให้พระเจ้าสดับฟังและมีหนทางในการเคลื่อนไหว คำอธิษฐานของเราก็ต้อง มุ่งไปสู่ พระคริสต์มุ่งไปสู่อาณาจักรของพระเจ้าและบ้านของพระเจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นได้จาก หนังสือ ดานิเอล ก่อนที่จะถึงยุคของดานิเอลในขณะที่พระวิหารถูกสร้างขึ้นมานั้น ซาโลโมได้ทูลต่อพระเจ้าว่า หากวันใดที่ชาวอิสราเอลเหล่านี้เป็นกบฏต่อพระเจ้าและถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยในแผ่นดินต่างชาติ แม้ว่าเขาจะอยู่ในแผ่นดินต่างชาติแต่หากพลพ่ายเหล่านี้ยินดีอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าโดยมุ่งไปสู่แผ่นดินบริสุทธิ์ มุ่งไปสู่เมืองบริสุทธิ์และมุ่งไปสู่พระวิหารอันบริสุทธิ์ก็ขอให้พระเจ้าทรงสดับฟังคำทูลขอของพลพ่ายของพระองค์ และช่วยเขาให้พ้นจากดินแดนที่เขาถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย ต่อมาชาวอิสราเอลก็ตกต่ำไปจริงๆการตกต่ำไปนี้ยิเรมียาได้พยากรณ์เอาไว้ว่าเขาจะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยยังแผ่นดินของพวกต่างชาติเป็นเวลาเจ็ดสิบปีเท่านั้น อย่างไรก็ดีแม้พระเจ้าจะทรงมีน้ำพระทัยว่าจะให้พวกเขาตกเป็นเชลยเพียงเจ็ดสิบปีแต่ถ้าในเวลานั้นไม่มีใครที่ลุกขึ้นมา อธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยพลพ่ายของพระองค์กลับไปได้ ดังนั้น ขอบคุณพระองค์ ที่ในแผ่นดินบาบิโลนมีพลพ่ายของพระองค์อย่างน้อยคนหนึ่ง ที่ยินดีนำเรื่องนี้เอาไปอธิษฐานต่อพระองค์คนคนนั้นก็คือดานิเอล ดานิเอลอธิษฐานวันละสามเวลาโดยเปิดหน้าต่างด้านที่หันไปสู่กรุงเยรูซาเล็มและคุกเข่าลงหันหน้าไปทางนั้นอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกๆวันเป็นประจำแม้ว่าเขาจะถูกคุกคามเอาชีวิตเขาก็ยังคงอธิษฐานอย่างมั่นคงต่อเนื่อง คำอธิษฐานของเขาเองของดานิเอลนี่แหละที่เปิดหนทางให้กับพระเจ้าสามารถเคลื่อนไหวได้บนแผ่นดินโลก พี่น้องทั้งหลายหลักการนี้สามารถนำไปปรับใช้กับการอธิษฐานทุกอย่างของเราในความเป็นจริงทุกเรื่องที่อยู่ในชีวิตของเราล้วนต้องนำไปเชื่อมต่อกับแผนการบริหารของพระเจ้าซึ่งประสงค์จะได้มาซึ่งแผ่นดินบริสุทธิ์ซึ่งก็หมายถึงตัวของพระคริสต์ เมืองบริสุทธิ์ซึ่งก็หมายถึงอาณาจักรของพระเจ้า และพระวิหารของพระเจ้าซึ่งหมายถึงบ้านของพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะอธิษฐานเผื่อสุขภาพของเราแต่ว่าเราจะต้อง เข้าใจว่าจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องสุขภาพของเราส่วนตัว เราควรที่จะอธิษฐานให้เรามีสุขภาพที่ดีมีอายุที่ยืนยาวเพื่อเราจะสามารถปฏิบัติพระองค์ในแผนการบริหารของพระองค์เพื่อเราจะได้มีเวลาที่จะนำพระคริสต์ไปแจกจ่ายให้กับผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้เพื่อให้ประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณต่างๆที่เราเรียนรู้มาในชีวิตนี้จะได้ไม่สูญเปล่าไปเร็วจนเกินไป หรือพี่น้องที่อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งใดแห่งหนึ่ง การที่เราไปอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนั้น เราก็ควรที่จะไปเพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า เราสามารถอธิษฐานต่อพระองค์ได้ว่าพระองค์เจ้าข้าพยานของพระองค์ในมหาวิทยาลัยแห่งนั้นยังอ่อนแออยู่ ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะเข้าไปเรียนที่นั่น เพื่อว่าข้าพเจ้าจะได้ไปประกาศกิตติคุณ จะได้ผู้คนอีกมากมายนะที่นั่นหันมาเชื่อพระองค์และก่อตั้งพยานของพระองค์ขึ้นมา สิ่งนี้ก็มีเพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า อย่างไรก็ตามเราจะต้องเข้าใจว่าแม้เราจะอธิษฐาน เรื่องส่วนตัวของเราโดยเอาไปเชื่อมต่อกับแผนการบริหารของพระเจ้า แต่เราก็อย่าได้หลอกใช้พระเจ้า อย่าได้เป็นเหมือนกับชาวอิสราเอลที่ออกไปรบเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ก็ยกหีบพันธสัญญาของพระเจ้าออกไป แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องส่วนตัวของเราที่จะเอามาอธิษฐานนั้น เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือเป็นเรื่องที่เริ่มออกมาจากตัวของเราเอง เป็นการอธิษฐานเหมือนกับดานิเอล หรือเป็นการอธิษฐานเหมือนกับชาวอิสราเอลที่ยกเอาหีบพันธสัญญาออกมา พี่น้องทั้งหลาย หนึ่งในเครื่องชี้ขาดของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของพระกาย นั่นก็หมายความว่าหากเราอยู่ในพระกาย หากคำอธิษฐานของเราก็เป็นความรู้สึกที่มาจากพระกาย แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา แต่ว่านั่นก็มีเพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า หากพระกายบอกว่า เราพระกายต้องการที่จะก่อตั้งพยานของพระองค์ขึ้นที่เมืองนี้ ขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วอย่างนั้นพี่น้องเองก็มีความรู้สึกว่าพี่น้องอยากจะไปตั้งรกรากที่เมืองนั้น ผมเชื่อว่าการอธิษฐานเพื่อให้เรามีช่องทางที่จะย้ายไปอยู่เมืองนั้นที่ต้องการที่พระกายต้องการที่จะก่อตั้งพยานเนี่ย สิ่งนี้ก็สอดคล้องกับแผนการบริหารของพระองค์ นี่ก็คือหลักการกว้างๆ ถ้าความรู้สึกเช่นนั้นมาจากพระกาย แล้วความรู้สึกของเราก็สอดคล้องกับความรู้สึกของพระกาย คำอธิษฐานเช่นนั้นก็คือคำอธิษฐานที่มีเพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า ในการจะได้มาซึ่งคริสตจักรที่มีสง่าราศี อาเมน อย่างไรก็ดี ในการอธิษฐานแบบนี้ ก็ยังมีเงื่อนไขของเขาอยู่ และโรมันที่สองได้เปิดเผยให้เรามองเห็นว่าหากเราต้องการที่จะมีการอธิษฐานแห่งยุคสมัย ซึ่งก็คือการอธิษฐานที่ ให้พระเจ้าได้มาซึ่งคริสตจักรที่มีสง่าราศีของพระองค์ เราจำเป็นที่จะต้องมี เงื่อนไขอย่างหนึ่ง เงื่อนไขที่ว่านั้นก็คือ เราต้องเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในการเสด็จสู่สวรรค์ หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าฐานะของเราจะต้องเป็นฐานะที่อยู่บนสวรรค์ ไม่ใช่ฐานะที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะอะไร เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว การอธิษฐานแห่งยุคสมัยเช่นนี้ถือเป็นการสู้รบเป็นการสงครามอย่างหนึ่งฝ่ายวิญญาณ ในการสงครามนั้นใครที่อยู่สูงกว่าย่อมชนะ หากเราอยู่แผ่นดินโลก ตำแหน่งของเราก็อยู่ต่ำกว่า บรรดาวิญญาณชั่วในสถานอากาศ อย่างนี้รบไปก็แพ้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในฐานะแห่งการเสด็จสู่สวรรค์ นั่นก็คือฐานะของเราอยู่บนสวรรค์ ตำแหน่งของเราก็อยู่สูงกว่าบรรดาวิญญาณชั่วในสถานอากาศ เช่นนี้เราจึงจะสามารถมีชัยชนะในการสู้รบฝ่ายวิญญาณด้วยการอธิษฐานของเรา พี่น้องทั้งหลาย การที่เราจะอยู่ในฐานะแห่งการเสด็จสู่สวรรค์นั้น ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเพียรพยายามทำอะไรเพื่อที่จะไปถึงจุดนั้น ไม่ต้อง แต่ว่าหลักความจริงมีอยู่ว่าทันทีที่เราได้รับความรอด พระคริสต์ผู้นี้ก็ทรงช่วยเราให้ไปอยู่ในฐานะนั้นเรียบร้อยแล้ว จากเอเฟโซบทที่สองให้เรามองเห็นว่าก่อนที่เราจะรับความรอดเราเป็นคนที่ตายแล้วอยู่ในความบาปและการล่วงละเมิด แต่โดยพระคุณของพระเจ้า พระคริสต์ผู้นี้ได้ทรงช่วยเรา ไม่ใช่โดยการประพฤติของเราเองแต่โดยพระคุณของพระองค์ พระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยเราให้พ้นจากความผิดบาป แต่พระองค์ยังทรง วางเราไว้อยู่ ให้เรานั่งอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าในสวรรค์ทั้งหลาย นี่เป็นข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่พระคริสต์ได้ทรงกระทำสำเร็จไปแล้ว นอกจากนั้น ขณะที่เราได้รับความรอด ชีวิตของพระคริสต์ที่เราได้รับมานั้น ก็ยังเป็นชีวิตแห่งการเสด็จสู่สวรรค์ ขอเพียงแต่เรามีชีวิตเป็นอยู่โดยชีวิตของพระองค์ ชีวิตนี้ก็จะช่วยให้เราอยู่ในฐานะแห่งการเสด็จสู่สวรรค์ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องพยายาม แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ตระหนักถึงข้อเท็จจริงประการนี้ และมีประสบการณ์ต่อความเที่ยงแท้นี้ เราจะตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วมีประสบการณ์ต่อเรื่องนี้ได้ยังไง ก็โดยการที่เราจะต้อง อยู่ในวิญญาณของเรา อาศัยความเชื่อที่อยู่ในวิญญาณของเรา ฮาเลลูยา พี่น้องทั้งหลาย เมื่อเราอยู่ในวิญญาณ เราก็จะมีความเชื่อต่อข้อเท็จจริงนี้ แต่ถ้าเราไม่อยู่ในวิญญาณ เราอยู่ในจิต ก็จะเต็มไปด้วยความสงสัย เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เราจึงต้องมีใจกล้า กลับมาสู่วิญญาณของเรา อยู่ตลอดเวลา ในวิญญาณนี้มีบันไดสวรรค์ ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับสวรรค์ได้ตลอดเวลา อาเมน โดยการที่เรามีชีวิตอยู่ในวิญญาณ เรายังสามารถที่จะรักษาฐานะแห่งการเสด็จสู่สวรรค์เอาไว้ด้วย อย่างที่บอกเอาไปแล้ว จริงๆแล้วพระที่นั่งแห่งพระคุณนั้นอยู่ในสวรรค์ แต่อีกด้านหนึ่งโดยพระคริสต์ผู้เป็นบันไดสวรรค์ พระที่นั่งแห่งพระคุณก็อยู่ในวิญญาณของเราด้วย เพียงแต่เรามีใจกล้าเข้าสู่ที่บริสุทธิ์สุด เราก็จะได้สัมผัสกับพระที่นั่ง มีชีพอยู่ใน สวรรค์ สัมผัสกับสวรรค์อยู่ตลอดเวลา หากเราเป็นบุคคลที่มีภาคปฏิบัติหรือความเคยชินในการสัมผัสกับสวรรค์ในวิญญาณของเราเช่นนี้ฮาเลลูยา เราก็จะรับการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับหนังสือบทเพลงไพเราะที่บรรยายถึงผู้หญิงคนนั้นที่แสวงหาพระองค์จนถึงขั้นหนึ่งเธอก็ได้กลายเป็นผู้ที่มีลักษณะเหมือนกับแสงอรุณ มีความงดงามเหมือนกับดวงจันทร์ มีความกระจ่างแจ้งเหมือนกับดวงตะวัน ทั้งสามอย่างที่ว่ามานี้ไม่ว่าจะเป็นแสงอรุณดวงจันทร์หรือดวงตะวันล้วนแต่เป็นสิ่งที่อยู่บนสวรรค์อยู่บนท้องฟ้า ผู้หญิงคนนี้แสวงหาพระองค์ติดต่อกับพระองค์ในวิญญาณ สัมผัสกับสวรรค์โดยทางวิญญาณ เธอจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นกองทัพแห่งเจ้าสาวที่มีลักษณะเหมือนกับเทหวัตถุบนท้องฟ้าและตัวเธอเองก็เป็นที่เกรงขามแก่บรรดาศัตรูของพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายหลายครั้งเรารู้สึกว่าเราอ่อนแอสู้กับศัตรูของพระเจ้าไม่ไหวนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในวิญญาณอยู่ตลอดเวลาถ้าฐานะของเราอยู่ในวิญญาณสัมผัสกับสวรรค์ ศัตรูก็จะเกรงขามเรา และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คริสตจักรจะต้องฟื้นฟูขึ้นมาหากทั้งคริสตจักรมีการอธิษฐาน ในฐานะเช่นนี้คำอธิษฐานของคริสตจักรก็จะมีชัยชนะ ไม่ใช่แค่ มีชัยชนะธรรมดาแต่ยังเป็นคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยอำนาจ พี่น้องทั้งหลายเรามีอำนาจ นี่ก็คือเรื่องที่อยู่ในเลขโรมันที่สาม ในเลขโรมันที่สามบอกว่า คำอธิษฐานเช่นนี้จำเป็นที่จะต้องปรับใช้อำนาจของพระคริสต์ เรารู้ว่าพระคริสต์ของเราได้ทรงสำเร็จการไถ่พระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรค์และในการเสด็จสู่สวรรค์นั้น พระองค์ทรงสูงยิ่ง ไม่เพียงแต่ สูงเหนือแดนมรณาพระองค์ยังทรงเป็นขึ้นพระองค์ยังได้เสด็จสู่สวรรค์ มีความสูงส่งเหนือผู้มีฤทธิ์ผู้ปกครองผู้มีอำนาจผู้เป็นนาย เหนือนามชื่อทั้งปวงที่เขาเอ่ยขึ้น และพระองค์ได้ทรงประทับอยู่ ในสวรรค์พระเจ้าได้ทรงตั้งให้พระคริสต์ผู้นี้ในการเสด็จสู่สวรรค์นั้น ไม่เพียงแต่เป็นองค์ผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสต์ แต่ว่าพระองค์ยังทรงเป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดด้วย แต่ว่าในเอเฟโซบทที่หนึ่งยังพูดต่อไปว่าการที่พระองค์ทรงเป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดหรือเป็นศีรษะเหนือสิ่งสารพัดนั้นพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงผู้เดียวแต่อำนาจทั้งสิ้นที่พระองค์ทรงได้รับมานี้พระองค์ยังทรงมอบแก่คริสตจักรของพระองค์ด้วย ในข้อนั้นบอกว่าพระองค์ทรงเป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดแก่คริสตจักรคำว่าแก่คริสตจักรนั่นจะหมายความว่ามีการถ่ายเท อำนาจที่พระองค์ทรงได้รับมานั้นให้กับคริสตจักรของพระองค์ ในฐานะที่คริสตจักรเป็นพระกายของพระองค์ ผู้เป็นศีรษะ ศีรษะอยู่ในสวรรค์ พระกายก็ย่อมอยู่ในสวรรค์ด้วย และในเมื่อพระองค์ทรงอยู่ในสวรรค์เช่นนั้น พระองค์จึงได้รับมาซึ่งอำนาจ ในเมื่อศีรษะมีอำนาจ พระกายของพระองค์ก็มีอำนาจ อำนาจเป็นสิ่งที่สำคัญ ตำรวจแม้จะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะหยุดรถได้ แต่ว่าเครื่องแบบที่ตำรวจใส่อยู่นั้นมีอำนาจ สามารถที่จะหยุดรถที่เต็มไปด้วยเรี่ยวแรงหรือฤทธิเดชได้ สิ่งที่ศัตรูของพระเจ้ามีเป็นเพียงฤทธิเดช แต่สิ่งที่เราทั้งหลายมีนั่นคืออำนาจ ที่ศีรษะได้ทรงถ่ายเทให้กับเรา ขอเพียงแต่เรารักษาไว้ซึ่งความเป็นหนึ่งในพระกาย และความเป็นหนึ่งที่มีต่อศีรษะ แล้วก็มีอำนาจที่จะสามารถใช้จัดการกับศัตรูของพระองค์ บัญชาสภาพแวดล้อมให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการบริหารของพระองค์ได้ โอ้ พี่น้องทั้งหลาย เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมองเห็นอย่างแท้จริง ถ้าเรามองเห็นเราก็จะไม่อธิษฐานทูลขออย่างน่าเวทนา ขอเพียงเรามองเห็นเราก็จะรู้ว่าคริสตจักรของพระองค์ซึ่งอยู่ในฐานะพระกายที่เป็นหนึ่งกับศีรษะนั้นมีอำนาจที่จะบัญชาให้เป็นไปตามน้ำพระทัยที่พระองค์ปรารถนาได้ ในการที่จะมองเห็นและมีประสบการณ์ต่อเรื่องนี้ ก็มีเงื่อนไขอยู่อีกสองอย่างที่เราจะต้องรู้ อย่างแรกก็คือเราจะต้องรู้ว่าเรานั้นอยู่ในฐานะของอวัยวะที่อยู่ในพระกาย ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินชีวิตเคลื่อนไหวและกระทำการอยู่ในพระกายของพระคริสต์ การอธิษฐานของเราก็ต้องอยู่ในพระกายของพระองค์ คำว่าอธิษฐานอยู่ในพระกายไม่ได้หมายความว่าเราต้องร่วมอธิษฐานกับพี่น้องทั้งหลายเสมอไป แม้กระทั่งเราอธิษฐานคนเดียว แต่ว่าหากเราเป็นคนที่อยู่ในความเที่ยงแท้แห่งพระกาย เราก็จะสามารถสัมผัสกับความเที่ยงแท้แห่งพระกายได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่กี่คน เราก็ยังสามารถอธิษฐานในพระกายของพระองค์ พี่น้องคิดว่าขณะที่พี่น้องวอชแมนนีอยู่ในคุกเป็นเวลาหลายปีนั้น ยี่สิบ กว่าปี พี่น้องนีอธิษฐานไหม และคำอธิษฐานเช่นนั้นพระเจ้าทรงสดับฟัง เพราะนั่นแม้พี่น้องนีจะอธิษฐานคนเดียว แต่ก็เป็นคำอธิษฐานแห่งพระกายของพระองค์ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเงื่อนไข ประการแรกคือเราจะต้องอยู่ในพระกาย ประการที่สองคือเราจะต้องอยู่ในคนใหม่ คนใหม่นี้ ไม่เพียงแต่ เป็นหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าคนใหม่ยังมีประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือยึดพระคริสต์ผู้นี้เป็นตัวตน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนใหม่พูดออกมาไม่ได้มาจากความคิดของมนุษย์เราเอง แต่ว่ามาจากน้ำพระทัยของพระคริสต์ผู้เป็นตัวตนของเรา ถ้าเราอยู่ในคนใหม่ ความคิดความตั้งใจความปรารถนาทุกอย่างของเราย่อมเป็นความคิดความตั้งใจและความปรารถนาของพระคริสต์ มีเพียงเมื่อเรานำเอาความคิดความตั้งใจความปรารถนาของพระเจ้ามาทูลกลับไปหาพระองค์เท่านั้นคำอธิษฐานเช่นนี้จึงจะเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสดับฟัง พี่น้องทั้งหลายวันนี้นี่ก็คือสิ่งที่พระเจ้าทรงรอคอย ขอเพียงแต่เรามองเห็น ฐานะที่เราอยู่ในพระกายเป็นอยู่ในความเที่ยงแท้แห่งพระกายเป็นอยู่ในคนใหม่ อธิษฐานต่อพระเจ้าโดยปรับใช้อำนาจเช่นนี้พระเจ้าก็จะทรงสดับฟังอย่างแน่นอน ทุกๆเรื่องล้วนสามารถนำมาปรับใช้กับเรื่องนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราหรือเรื่องของทั้งคริสตจักรก็ตามหากเรามองเห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในพระกาย เป็นส่วนหนึ่งของพลพ่ายของพระเจ้า และทั้งพระกายก็มีความรู้สึกเช่นนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์จะทรงสดับฟังคำอธิษฐานอย่างแน่นอน สุดท้ายเราสามารถดูตัวอย่างของเรื่องนี้ได้จากนางฮันนา นางฮันนาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีลูกเป็นเวลานาน เราอาจจะคิดว่าการไม่มีลูกนั้นจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่า ตอนแรกฮันนาก็เข้าใจว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวเพราะฉะนั้นอธิษฐานมาเป็นเวลานานพระเจ้าก็ยังคงไม่รับฟังพระคัมภีร์ถึงกับบันทึกว่าพระเจ้าทรงปิดครรภ์ของเธอไว้แต่เมื่อวันหนึ่งเธอมองเห็นเรื่องนี้และคำอธิษฐานของเธอก็ได้รับการยกระดับเธออธิษฐานว่าขอพระเจ้าประทานบุตรให้แก่เธอ แล้วบุตรเนี้ย เธอจะให้เขาเป็นนาสารีตตั้งแต่เกิดมาและทันทีที่เด็กคนนี้หย่านมเธอก็จะส่งเขาไปอยู่ในพระพลาของพระเจ้าไปรับการฝึกฝนจากปุโรหิตของพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าทรงใช้งาน ปรากฏว่าเธออธิษฐานอย่างนี้เพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า คำอธิษฐานนี้พระองค์ทรงสดับฟัง คำอธิษฐานนี้เป็นเหตุให้พระเจ้าสามารถหันเปลี่ยนยุคสมัยเพราะบุตรของเธอที่เกิดมาจากคำอธิษฐานนี้ก็คือซามูเอลผู้หันเปลี่ยนยุคสมัยจากยุคของผู้วินิจฉัยไปสู่ยุคของกษัตริย์เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดนำพาคริสตจักรของพระองค์นำพาพวกเราทุกคนเข้าสู่ความเที่ยงแท้ของการอธิษฐานแห่งยุคสมัย